สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณาอยู่คงนะคะ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อวิจัยในเรื่องการเปรียบเทียบผลการเรียนเรื่องกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ และก็การประกันสังคมด้วยการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ สแตท โดยใช้เกมการสอนกับการสอนแบบปกติของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ความเป็นมาแล้วก็ในส่วนของความสำคัญของปัญหานะคะ ปัญหาในเรื่องของการเรียนในวิชากฎหมาย ก็ต้องอาศัยความเข้าใจและความจำ ผลการเรียนของนักศึกษาอยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เลือกใช้การจัดการเรียนนะคะในรูปแบบ สแตท โดยใช้เกมการสอนและเปรียบเทียบการสอนแบบปกติ วัตถุประสงค์ในการวิจัย เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ เรื่องกฎหมายแรงงานสัมพันธ์และประกันสังคม นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ระหว่างการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ สแตท โดยใช้เกมการสอนกับการจัดการเรียนรู้แบบปกติ อันที่สองนะคะ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะคะ ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องกฎหมายแรงงานสัมพันธ์และประกันสังคม ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ระหว่างการเรียนรู้แบบร่วมมือ สแตท โดยใช้เกมการสอนกับการจัดการเรียนรู้แบบปกติ กรอบและแนวคิดในเรื่องของการวิจัยนะคะ ในส่วนของตัวแปรต้น วิธีการจัดกลุ่มเรียนรู้ วิธีการจัดการเรียนแบบร่วมมือ สแตท โดยใช้เกมการสอน ลำดับที่สองคือวิธีการจัดการเรียนรู้แบบปกติ ตัวแปรตามจะเป็นผลการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพ ในเรื่องของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์และประกันสังคม ลำดับที่สองก็คือความพึงพอใจในหลังเรียนนะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มเป้าหมายก็ได้แก่นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาดิจิทัลกราฟิก ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง ห้องเรียน ห้องเรียนละ สามสิบสี่ คน โดยการเลือกนะคะแบบเจาะจง โดยกำหนดห้องปวส หนึ่งทับสิบสาม กับปวส หนึ่งทับสิบสี่ เป็นกลุ่มที่หนึ่ง และห้องปวส หนึ่งทับสิบห้า และปวส หนึ่งทับสิบหก เป็นกลุ่มที่สอง รวมทั้งสิ้น หกสิบแปด คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลก็จะประกอบไปด้วยลำดับที่หนึ่ง แผนการจัดกิจกรรม การเรียนรู้แบบการร่วมมือ สแตท โดยใช้เกม อันที่สอง แผนการการจัดกิจกรรมแบบเรียนรู้แบบปกติ อันที่สาม คือแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ลำดับที่สี่ คือผลการประเมินความพึงพอใจทางด้านของการเรียนนะคะ กิจกรรมและก็การสอนนะคะ อันนี้จะเป็นรูปในเรื่องของกิจกรรม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากตารางที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีการเปรียบเทียบในส่วนของเรื่องกฎหมายแรงงานสัมพันธ์และประกันสังคมในวิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพหลังเรียนนะคะ ก็นักศึกษาเนี่ยก็ให้ในส่วนของการเรียนรู้แบบร่วมมือแบบสแตทเนี่ยใช้เกมการสอนหลังเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าการจัดการเรียนรู้แบบปกติอย่างมีนัยยะนะคะสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์ห้า ในส่วนของผลการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของตารางที่สองก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะความพึงพอใจทางด้านการเรียนหลังเรียนนะคะเรื่องกฎหมายแรงงานสัมพันธ์และการประกันสังคมในวิชาของกฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะสาขาดิจิทัลกราฟิกระหว่างการจัดการเรียนรู้ ร่วมมือนะคะแบบ STAT โดยใช้เกมการสอนสูงกว่าการจัดการเรียนรู้แบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้า ในส่วนของสรุปผลการวิจัยลำดับที่หนึ่งนักศึกษาได้รับการจัดการเรียนรู้นะคะในร่วมในรูปแบบการร่วมมือ STAT โดยใช้เกมการสอนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่านักศึกษาที่ได้รับการจัดการเรียนรู้แบบปกติอย่างมีนัย นะคะสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้าลำดับที่สองนักศึกษาที่ได้รับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือแบบ STAT นะคะโดยใช้เกมการสอนมีความพึงพอใจทางการเรียนรู้นะคะสูงกว่านักศึกษาที่ได้รับการจัดการเรียนรู้แบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในระดับจุดศูนย์ห้า ข้อเสนอแนะนะคะข้อเสนอแนะในเรื่องของการศึกษาระดับที่หนึ่งคือผู้สอนควรจะนำนะคะในส่วนของวิธีการวิธีการจัดการเรียนรู้ในส่วนของ STAT เนี่ยในเรื่องของการเรียนการ เล่นเกมในการสอนไปประยุกต์ในการจัดเรียนรู้การจัดการเรียนรู้ในวิชาอื่นๆให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอันที่สองคือการจัดกิจกรรมเรียนรู้แบบร่วมมือ STAT โดยใช้เกมการสอนผู้สอนควรสร้างความเข้าใจ โดยชี้แจงวัตถุประสงค์กำหนดกติกาของเกมแนะนำวิธีการดำเนินการการปฏิบัติตนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดจนเกณฑ์การให้คะแนนให้นักศึกษาเข้าใจอย่างชัดเจนก่อนจะมีการจัดการเรียนรู้ ต่อไปนะคะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะในการนำไปใช้ก็ควรจะมีการเปรียบเทียบในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือ STAT โดยใช้เกมการสอนเนี่ยแบบปกติในรายวิชาอื่นๆด้วยอันดับที่สองคือควรมีการศึกษาวิจัยรูปแบบการจัดการเรียนรู้การร่วมมือ STAT โดยใช้เกมการสอนและนำไปทดลองใช้กับนักศึกษากลุ่มอื่นๆเพื่อศึกษาในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลของบทเรียนต่อไป ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ